กับสวัสดีช่องชาวด้วยนะครับผม ZainX นะครับก็วันนี้นะครับเรานะครับจะมาดูเคปสตรอเบอรี่กันเลยครับผมก็ มาแล้วนะครับ ผมรอมานานมากตัวนี้เพิ่งอัปเดตมาเมื่อวานนะครับผมก็ตอนนี้ board score ขึ้นมาแล้วนะครับสรุปคือน้องโคตรจะเก่งเลยนะครับ อีกแล้วผมไม่อยากพูดคำนี้แล้วเนี่ยมันรู้สึกแบบยังไงไม่รู้อะ ตัวเก่งมาเยอะๆมันก็รู้สึกแปลกๆนะช่วงนี้เขาปล่อยตัวเก่งๆมานะฮะ แต่ว่าไหนๆก็จะรี cooldown ulti มาแล้วก็มาดู ulti กันเลยเนาะ ulti ของน้องนะครับก็จะเป็นการนี่เลยนะเหวี่ยงหมัด8ครั้งนะครับและตอนสุดท้ายครับก็จะรวมหมัดปุ้มอย่างนี้นะครับผมโคตรเท่นะ มันมือมากนะครับ ถ้าดูตรงนี้อาจจะไม่ได้รู้สึกอะไรแต่ถ้าคุณไปเล่นแล้วแบบโคตรดีนะครับมันมือมากๆเลยนะยิ่งตอนระเบิดตอนท้ายคือ Impact สุดๆนะครับ ผมชอบมากครับอันนี้ แล้วก็ เหมือนตอนต่อยเนี่ยมันจะเปลี่ยนเยลลี่ด้านหน้าเราเนี่ยให้กลายเป็นเยลลี่ดิจิตอลด้วยนะครับผมไม่รู้เรียกว่าอะไรผมเรียกเยลลี่ดิจิตอลเนาะ ก็เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมทุกคนเห็นไหมนี่นะครับ เป็นเยลลี่ดิจิตอลนะซึ่งมันจะทำหน้าที่คล้ายๆกับซูเปอร์แม่เหล็กนะครับก็คือไม่ว่าอะไรที่เราต่อยไปเนี่ยมันจะดูดเข้าตัวหมดเลยนะครับโคตรดีเลยครับอันนี้เพราะว่า ต่อยถ้าเรา ulti เนี่ยเราต่อยมีลุงเราต่อยเหรียญดอกบัวของด่านใหม่เนี่ย แม่งก็คือแบบเหมือนกลายเป็นซูเปอร์แม่เหล็กดูดไอเหรียญพวกนี้ไปเลยอ่ะซึ่งแม่งโคตรจะดีนะครับดีสุดๆเลยนะครับ แล้วก็นะครับสำหรับข้อมูลพื้นฐานนะตัวละครนี้เป็นตัวละครระยะสั้นนะครับเป็นตัวละคร2ขวดเลือดเนาะ เป็นตัวละครที่จังหวะดีมากนะครับมันก็เลยเก่งมากๆไงนะครับผม ก็วันนี้นะครับเราจะมาเปิดกับเซตเคปสตรอเบอรี่นะครับผมขอเรียกน้องเคปก็พอนะเราจะมาเปิดกับเคปเกฟฟุตครับทุกคนเพราะว่าเคปมันคู่ได้กับหลายตัวมากนะครับแล้วมันก็ยังเป็นผัด2ได้อีกนะ วันนี้ก็เลยขอเกฟฟุตละกันนะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็จะเป็นนายเนตเนาะ โคตรโคตรเก่งอ่ะตัวนี้สุดยอดจริงๆนะครับคุณดูความ perfect ของจังหวะมาเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเปลี่ยนมีลุงเป็นกลายเป็นของตัวเองเนี่ย เห็นไหมตายหน้าขวดเลือดพอดีนะครับเรียกเกฟฟุตมาเก็บเลยนะครับ จังหวะโคตรดีอ่ะไม่ต้องใช้น้ำยาอมฤตเลยนะครับ แต่แบบเกฟฟุตก็ ulti ไปชิวๆเลยนะครับผม ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเกฟฟุตกับน้องเคฟเนี่ยผมไม่รู้ด้วยเหตุผลอะไรนะเกฟฟุตกับน้องเคฟเล่นง่ายมากนะครับไม่มีเทคนิคอะไรเลยนะครับ คือผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันถึงง่ายขนาดนี้คือมันไม่มียื้อท้ายเลยนะครับ คือเราจะคุ้นชินกับการยื้อท้ายของเกฟฟุตใช่ไหมที่แบบมันจะยากมหันมากแต่ว่า <laughs> เกฟด่านนี้เกฟทุกด่านตอนที่คู่กับไอเคฟสตรอเบอรี่เนี่ยง่ายหมดเลยนะอันนี้ผมตกใจจริงๆนะครับผม คือมันง่ายมากทุกคนต้องรอดูเลยนะครับมันแทบไม่มีอะไรเลยนะครับผม แล้วก็อันนี้ผมขอโทษด้วยที่ไปเก็บเหรียญเขียวข้างบนไม่ได้นะผมก็ใหม่กับด่านนี้อยู่นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นจุด bonus time ของด่านสรวงสวรรค์อันนี้นะครับทุกคน bonus time ก็จะเป็นรูปแบบนี้นะเดี๋ยวเราจะไม่ตัดไปก่อนแล้วกันเพื่อให้ ได้ดูกันก่อนเนาะก็โบนัสก็จะง่ายๆเลยนะครับเป็นโบนัสแบบ ชิวๆเนาะ รู้สึกว่าไม่ได้ลำบากเท่ากับไอ้โบนัสของอันก่อนมากสักเท่าไหร่เนาะอันก่อนมันต้องประคองมากกว่านี้ไงอันนี้มันแค่แบบจุ๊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 บเนี่ยก็ได้แล้วนะครับ ปึ๊บปึ๊บแล้วคะแนนโบนัสก็คือเกือบ 40-50 ล้านเนาะโคตรจะเยอะนะครับ เนี่ยแล้วก็3 2 1มาเก็บขวดเลือดปุ๊บแบบนี้เนาะเห็นไหมไม่ต้องเสียวอะไรเลยนะครับมันแบบเก็บชิวๆเนาะ แล้วก็คุณรอดูจังหวะท้ายได้เลยนะครับโคตรง่ายนะดู 3 2 1เห็นไหมเนี่ยเมื่อกี้ยังเลข2อยู่เลยนะครับมัน ulti แล้วนะ ปกติเกฟฟุตนับ0มันยังไม่ ulti เลยอันนี้ยังนับ2มันก็ ulti แล้วนะครับโอ้ ง่ายมากแล้วเนี่ยขอยื้อแป๊บ คะแนนสูงสุดก็แก่980 ล้านนะครับวันแรกก็คงไม่เสถียรสักเท่าไหร่เนาะ โคตรเยอะอะแต้ม ก็เป็นงี้เสมอเนาะ ด่านแรกเราจะไม่ได้พูดอะไรกันเลยนะครับเพราะว่าเราจะอธิบายตัวละครเนาะก็มาด่าน2ครับก็จะเป็นด่านเยลดูซ่านะครับทุกคน คือด่านอัปเดตนี้มันระยะใกล้มากๆนะครับใกล้ชิบหายเลยนะครับมันใกล้แบบ โคตรโคตรอ่ะแบบผมไม่รู้จะพูดยังไงแต่มันโคตรใกล้นะครับเดี๋ยวลองไปเล่นเอาเองแล้วกันนะครับลองดูก็ได้เนาะ มันใกล้มากจริงๆนะ สำหรับด่านที่2ครับน้องเคฟสตรอเบอรี่เกฟฟุตเป็นอันดับที่1ครับใช่ครับทุกคนแซงลำไยแบบตบวินาศเลยนะ แม่งเก่งเกินไปจริงๆอ่ะตัวสมัยเนี้ย คือแบบ แต่ก็เข้าใจนะครับที่ไม่ใช่ว่าลำไยมันไม่เก่งหรือว่าอะไรหรอกนะครับคือลำไยมันเป็นตัวระยะไกลไงแล้วตามที่ผมบอกด่านนี้มันสั้นแบบ วิบัติสไลด์มากนะครับ ลำไยก็เลยแบบต้องไปเล่นจังหวะ4ขวดเลือดเนาะซึ่งปกตินางเป็น3นะครับแต่นางต้องไปเล่น4ไงเข้าใจใช่ไหมก็เลยแบบ ต้องแบบจับคู่กับสัตว์เลี้ยง epic แล้วไปใช้ผัด2แบบ นู้นแทนมันก็เลยแบบอาจจะแบบไม่ได้แต้มสูงสุดไงเคฟสตรอเบอรี่ก็เลยแซงไปแบบง่ายๆเลยนะครับแล้วเคฟคือระยะดีมากกับด่านในปัจจุบันก็เลยแบบ โคตรโหดนะเคฟแม่งโหดชิบหายเลยนะครับ อ๋อแล้วก็ผมลืมบอกไปเลยนะว่าสมบัติผมเพิ่งไปปั้นมานะครับ เสียไปไม่ค่อยกี่ gem นะเพราะว่าตามที่บอกผมไม่ใช่ตามที่บอกตามที่อัดในคลิปก่อนนะครับผมสุ่มตั๋วไปบ้างแล้วนะครับก็ เสีย gem ระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้เยอะอะไรมากเนาะ ก็สมบัตินี้ก็ค่อนข้างจะเก่งนะ ผมยังดูผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันว่าเก่งไหมนะครับแต่ว่า ถ้าเล่นกับเคฟนี้ก็เหมือนจะแบบต้อง must เลยนะแบบต้องมีเลยนะครับเพราะว่าเคฟแม่งก็โคตรจะเก่งเนาะ แล้วก็เหมือนแบบปอมปอมเชียร์มันจะเก่งมากเลยนะผมไปดูมานะครับอารมณ์แบบกรงเล็บเลยนะครับ useful แบบพอๆกันเลยเนาะ สำหรับใครที่จำไม่ได้ปอมปอมเชียร์ก็คือสมบัติไอเชียร์ลีดที่แบบ buff มาคู่กับไอสมบัติอันนี้นี่แหละนะครับผมก็ แล้วก็พูดถึง bonus time ของด่านเยลดูซ่าครับก็ประมาณนี้ง่ายๆตรงตัวเลยนะครับอาจจะยากกว่าด่านแรกแต่ก็ ไม่ได้ยากเท่าด่านเก่าๆนะมันก็ค่อนข้างง่ายมากๆนะครับ ก็ดีไปนะครับที่โบนัสตอนนี้มันง่ายเนาะผมก็ไม่ค่อยชอบเหมือนกันตอนโบนัสมันยากๆนะครับ เดี๋ยวเราใกล้จะตายแล้วนะครับ ก็ใช้ skill ไปเนาะปึ๊บ น้องเคฟเป็นตัวที่ใช้ skill ไวมากๆนะครับ แล้วก็อารมณ์การแลกพออารมณ์การเล่นจะคล้ายๆกับ แบบมะม่วงอะไรอย่างนี้ที่เป็นในปัจจุบันเลยนั่นแหละนะครับก็คือ2ขวดเลือดนั่นแหละนะครับ อารมณ์การเล่นจะประมาณนั้นเลยเนาะมันก็แบบ ถ้าตามที่บอกอะผมเบื่อแล้วผมอยากให้เขาเพิ่มตัว3ขวดเลือดมาบ้างนะ4ขวดเลือดก็ได้มึงจะจัด4ขวดเลือดมากูก็เล่นอะ คือแบบผมเบื่อ2ขวดเลือดมากจริงๆช่วงนี้ตัวเก่งๆมีแต่2ขวดเลือดนะครับแบบมันน่าเบื่อมากเลยนะ แบบจะเห็นแบบ2ขวดเลือดจังหวะแบบเล่นด่านเดิมๆแล้วผัด2ก็ได้ใช้แต่หน้าเดิมๆอะไรอย่างนี้มันก็น่าเบื่อเนาะใช้เป็นเกฟฟูดแบบ เสมอๆนะครับ หวังว่าเขาจะเพิ่ม3ขวดเลือดมาไวๆนะอันนี้เริ่มบ่นแล้วนะครับ นึกถึงตอนม้าเมโล่เลยเนาะเจอมันบ่อยๆก็บ่นอันนี้เจอ2ขวดเลือดบ่อยๆก็บ่นนะครับ โอเคนะครับก็ นี่คือด่านสุดท้ายของเยลดูซ่านะครับก็ ด่านจริงๆด่านและด่านสรวงสวรรค์กับด่านเยลดูซ่าเป็นด่านที่ทุกคนคุ้นชินกันอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเจอถ้าเล่นมานานเจอบ่อยมากจริงๆนะครับ2ด่านนี้คือโคตรจะบ่อยนะครับ แบบเนี่ยคุณยังไงก็เคยเจออยู่แล้วนะครับถ้าใครชินมันก็ง่ายไปเลยเนาะแต่ว่าถ้าใครไม่ชินนี่ด่านนี้ค่อนข้างแอบยากอยู่นะ ด่านนี้มันแอบจะแบบยากอยู่นะพอใช้ได้เลยนะครับแต่ว่าชินไปแล้วไงก็เลยแบบไม่ได้รู้สึกอะไรเนาะ ก็ ulti ท้ายเกฟฟุตแบบง่ายๆนะไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมเกฟฟุต ulti ง่ายจังวะ มันไม่ชินไงมันดีแต่มันไม่ชินนะครับปึ๊บปึ๊บโอเค ก็สูงสุดประมาณ982ล้านเนาะด่านนี้ก็ฝีมือก็ยังไม่ถึงเหมือนกัน มาถึงด่านสุดท้ายแล้วนะครับก็ด่านเดิมนั่นแหละนะครับสนามประลองมังกรเนาะก็เหมือนเดิมเป๊ะนะครับ ก็วันนี้เราเล่นเป็นเกฟฟุตเนาะก็เลยแบบจัดเกฟฟุตไปเลย3เซตนะครับเพราะว่า น้องเคฟสตรอเบอรี่เล่นกับเกฟฟุตได้เล่นกับนายเนตได้เนาะก็เลยแบบ ได้คลิปหลากหลายมากนะครับ <laughs> แม่แผ่นนี้รีดคลิปได้แบบเยอะมากนะครับเพราะว่าแบบมีอะไรเยอะจริงๆนะ พูดถึงรีดคลิปได้เยอะนี้ขนาดแบบ คืออย่างยังไงอ่ะแบบคลิปคือผมมีอะไรให้ทำเยอะมากแผ่นนี้คือรีวิวเคฟสตรอเบอรี่เกฟฟุตเคฟสตรอเบอรี่นายเนตใช่ไหมแล้วเดี๋ยวผมก็รีวิวเปปเปอร์มินต์อีกเพราะว่าเหมือนเปปเปอร์มินต์มันจะเป็นจังหวะเดียวกับยุคกวาผัด2เนาะ แบบมันเก่งผัด2อ่ะผัดแรกไม่รู้ยังไงนะอาจจะยังไม่มีเซตในตอนนี้นะครับแต่ว่าผัด2คือเทพมากนะครับแบบ เก่งกว่ายุคกวาประมาณ10ล้านอ่ะที่เป็นผัด2อ่ะนะ น่าสนใจมากอันนั้นผมก็อยากทำนะครับ แล้วก็อาจจะทำเป็นแล้วก็อาจจะมีแบบเฟอร์เลตกับเคฟสตรอเบอรี่อีกเพราะว่าเคฟสตรอเบอรี่เป็นผัด2จังหวะเดียวกับมาร์เมโล่เนาะซึ่ง ซับให้กับเฟอร์เลตได้นะครับผมก็เลยแบบ แผ่นนี้มีอะไรทำเยอะมากจริงๆนะครับ ปึ๊บโอเค ก็รอดูได้เลยนะครับคลิปก็หวังรอดูกันไปได้เลยนะครับคลิปมันเยอะมากเลยนะแผ่นนี้ อาจจะแบบมีนู่นมีนี่อีกเนาะมะนาวนี่ก็ไม่รู้จะเป็นยังตายยังร้ายดียังไงนะผมก็การันตีไม่ได้ว่ามะนาวมันจะเก่งไหมเพราะว่า ไม่เห็นในบอร์ดแต่ว่าสภาพตัวมันดูจะเก่งใน Breakout นะครับก็ต้องรอดูนะรอดู ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค รู้สึกว่าเราไม่ค่อยจะได้พูดเกี่ยวกับเคฟสตรอเบอรี่เลยเนาะก็ จะให้พูด13นาทีเกี่ยวกับตัวตัวเดียวมันก็ดูจะน่าเบื่อไปหน่อยก็เลยอาจจะมีการโยงไปหาแบบ ตัวอื่นบ้างอะไรอย่างนี้นะครับก็ตามที่บอกรอได้เลยนะครับเดี๋ยวจะรีบมาทำให้นะถ้าเพชรผมยังพอนะ เพชรก็ล่อแร่มากนะครับสมบัติปอมปอมเชียร์กูก็ยังปั้นไม่ทันทีนะครับแล้วแม่งสมบัติเก่งซะด้วยโอ้ <sighs> ต้องมาตั้งคิดกันอีกแล้วว่าจะจ่ายยังไงเนาะ ปึ๊บโอเคก็อันตีท้ายไปนะครับไม่ต้องยื้อเลยนะครับง่ายมากแล้วก็ ยื้อไปนะครับกดค้างปึ๊บปึ๊บแบบนี้เนาะหน้าด่านมันสวยมากนะเหมือนด่านมันเสิร์ฟเคฟสตรอเบอรี่มากๆนะครับแบบ มาถึงก็แบบตายก็เก็บขวดเลือดเลยนะครับโคตรสุดนะครับ เนี่ยแล้วก็เกฟฟุตไปนะครับวันนี้ก็มีแต่เกฟฟุตแหละนะครับเพราะว่าคลิปนี้คลิปเกฟฟุตไงโอ้ กูจะพูดทำไมเนี่ย ปึ๊บปึ๊บโอเค จึ๊บจึ๊บผมขอใช้สมาธิก่อนปึ๊บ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  ตรงนี้ไม่ค่อยชินนะครับเกลียดด่านแนวนี้มาก คือถ้าให้เลือกได้ก็ไม่อยากจะเล่นหรอกด่านแนวนี้นะครับแต่ว่าทำไงได้ก็ต้องอัดคลิปอะเนาะ และเดี๋ยวก็แล้วก็อยากจะฝึกให้ชินด้วยเพราะว่าด่านแนวนี้ยังไงก็คงจะเจอไปอีกยาวๆนะครับเพราะว่า ยังไงเล่นคุกกี้รันมันก็ต้องเจออยู่แล้วก็อยากจะให้ตัวเองมันชินอะนะแต่ว่า ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าผมเกลียดด่านแนวนี้มากจริงๆนะครับ ไม่อยากจะเล่นเลยนะแบบมันไม่ได้ยากแต่ว่า มันรู้สึกไม่ค่อยคุ้มนั่นแหละนะครับผม สะอิดสะเอียนอะแบบเก็บเยลลี่ไม่ครบแล้วมันรู้สึกประหลาดประหลาดเนาะก็ มันความรู้สึกของการเล่นคุกกี้รันมานานมั้งไม่รู้เหมือนกัน โอเคนะครับก็เห็นไหมมาดูการ ulti ของเกฟฟุตเลยนะครับ ปึ๊บปึ๊บเนี่ยง่ายมากง่ายชิบหายเลยนะครับไม่รู้ทำไมเหมือนกันบอกผมอึ้งนะอันนี้ ปึ๊บปึ๊บเกฟฟุตโคตรเชื่องตอนนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บจึ๊บจึ๊บโอเคก็สูงสุดประมาณ960กว่าล้านนะครับด่านนี้คะแนนโหดทั้งนั้นเลยนะครับ
くるりん。
มาสรุปกันเนาะก็โดยรวมนะครับเก่งนะยังอย่าไปคิดเลย <laughs> เอียนคำว่าเก่งมากเลยช่วงนี้ตัวมีแต่เก่งๆนะครับ โดยรวมเคฟสตรอเบอรี่เก่งโคตรๆนะครับตบนายเนตไปอีกขั้นหนึ่งนะครับนายเนตตบมะม่วงไอ้เฮียนี่ก็ไปตบอีกนะครับแล้วแม่งแบบตบกันห่างชั้นมากนะคือแบบ ห่างกัน10 ล้านอ่ะจะบอกว่าใกล้เคียงกันมันก็ยังไงยังไงไงก็เลยแบบ คือแบบปั้นได้ก็ควรอ่ะนะ เพราะว่าแบบ ถ้าเล่นนายเนตไปเจอกับเคปสตรอเบอรี่ก็คงจะไม่ชนะง่ายๆนะครับ เพราะว่าคะแนนมันห่างกันมากจริงๆนะเท่าที่ไปเช็คมา หรือว่าจำผิดวะ ก็เดี๋ยวไปดูอีกทีแล้วกันนะครับ ก็ โดยรวมก็คือเก่งนั่นแหละ ควรปั้นเลยนะครับ แถมยังเป็นผัด2จังหวะมาร์เมลโล่ด้วย ยังไงก็ควรปั้นแน่ๆนะครับ เพราะว่าผัด2แนวนั้นเจอบ่อยมากเนาะ ก็ <laughs> ตัวสมัยนี้นี่หลีกเลี่ยงจะไม่ปั้นไม่ได้เลยจริงๆนะครับ เก่งมากเนาะ อ๋อแล้วก็ตอนนี้สตีเวียไปแล้วเรียบร้อยนะครับโดนรัศมีของเคปสตรอเบอรี่ตบไปนะครับ แบบ ชัดเจนมากนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว ทำไมช่วงนี้ตัวเก่งเยอะจังวะ ก็สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ